ครับสวัสดีครับพบกับรายการน้องชีวิตผมว่าคือดังวันนี้หนูขอไปเปิดด้านแล้วกันเดี๋ยวนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับรับสมัครดีเจเทพภูนะครับ นี่ครับผม นะเนี่ยสมัครนี่ก็คือกดนะครับอ่านได้มีอยู่ตั้งสิบกฎนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นห้องดีเจของผมห้องดีเจของน้องมาร์กนะครับ นี่ก็เป็นของเพื่อนผมนี่ก็ เอ่อของเพื่อนผมเหมือนเดิมนี่ก็ของเพื่อนผมอันนี้เชื่อไม่เชื่อคล้ายกันก็คือมันเล่นสองรหัส นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเกมปกติ นี่ก็เป็นห้อง The Voice ร้องเพลงกันได้ นี่ก็ห้องเปิดเพลง แล้วนี่แล้วสำคัญก็คือแบบ stream เกมฟรีห้าร้อยวินะครับโอ้ยตบมือ เนี่ยครับเอาสมัครนะครับเดี๋ยวผมให้ ไอ ดี ไว้ใต้ล่างใต้ description เลยนะครับรับสมัครหรืออาจมาดูดีเจได้ด้วยนะครับ เรามาดูโปรของห้องนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งตบมือเปิดเพลงหนึ่งลูกอมหรือหนึ่งเป็นอม มันก็เหมือนกันปะวะร้องเพลงนะครับหมดรักนะครับนี่อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าอยากดูห้องผมก็นี่ครับผม อ่ายังไงครับผม นะครับ ส่งมาเยอะจริง เจ็บหัวเลยนะครับ นี่ก็ขอดูวิดีโอเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ แล้วผมเอา ไอ ดี ทองไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ